สวัสดีครับ วันนี้อุตส่าห์ไม่ตั้งนาฬิกาปลุก แต่สุดท้ายก็ตื่นเช้า หน้าบวมเลย ตอนนี้เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะครับ ตื่นเช้ามา ดื่มน้ำเปล่าละลายกุดกัด เสร็จแล้วก็เข้าห้องน้ำขับถ่ายของเสียที่เมื่อวาน กินเข้าไปซะเยอะแยะ เออไหนๆก็ตื่นเช้ามาละนะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ โรงแรมว่านอนที่ไหน นี่ ผมนอนที่โรงแรมบางสะพานรีสอร์ทนะครับ เสียงแบบ เหินๆแบบเขาเรียกนะ เสียงแบบเพิ่งตื่นเลยนะ อาจจะแบบเสียงฟังดูยากๆหน่อย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศหน้าโรงแรมนะครับ ไหนๆก็เดินมาแล้ว นี่ นี่คือ ป้ายโรงแรมนะครับ บางสะพานรีสอร์ท นู่นเห็นไหม พระอาทิตย์กำลังขึ้นพอดี โอ้มีรถผ่านมาพอดีด้วย นี่ ฝั่งตรงข้ามนี่ก็คือเป็น ทะเลเลย เป็นชายทะเล อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นี่ เหมือนเขากำลังทำตัวแนวกั้นคลื่นนะ ไม่รู้ออก ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะ ก็ เมื่อครั้งล่าสุดที่มา บางสะพานก็เป็นแบบนี้นะ เขาบอกว่ามันยังมันทำเสร็จไปทีละจุดทีละจุดนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ไปดูบรรยากาศข้างใน ว่าตัว โรงแรมเนี่ย มีอะไรยังไงบ้างนะครับ แต่เดี๋ยวรอ ถ้าถ้าในส่วนของในห้องอ่ะ เดี๋ยวรอ ม้าตื่นก่อน จะได้เข้าไปดูข้างใน นะครับ นี่นี่นะ โหเราเดินเข้ามาแบบนี้ปุ๊บ อันนี้เป็นถนนหน้าชายหาดใช่ไหม ฝั่งนู้นเป็นชายหาด พอเราเดินเข้ามาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่เดี๋ยวเข้ามานี่คือประตูใหญ่ใช่ไหม ด้านขวานี้ก็คือ นี่ เห็นเขาบอกว่า โรงแรมเนี่ยเป็นโรงแรมที่สร้างมานานพอสมควรละ เพียงแต่ว่ามีการรีโนเวทอยู่เรื่อยๆนะ ก็จริงนะ ผมเดินดูเมื่อวานแต่ก็ไม่ได้ถ่ายคลิปก็คือในส่วนของโครงสร้าง อ่าโอเคมันก็นานละ แต่อีส่วนที่มันมีการรีโนเวทอย่างเงี้ย เนี่ย อันนี้ร้านร้านลิ้มรสใช่ไหม อันนี้เป็นร้านกาแฟเบเกอรี่ก็ ก็ดู modern ขึ้นมานะ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นส่วนของ reception ข้างในก็จะมี พนักงานเจ้าหน้าที่ ตอนเช้าก็มี มีอาหารเช้าด้วยนะครับ แต่ก็กินไปเยอะแล้ว ผมว่าผม เผลอๆตอนเช้านี้ผมอาจจะไม่ ไม่กินอะไรละนะครับ เพราะว่ากินเยอะมากเมื่อวาน เนี่ย ห้องมันก็จะมีชั้นบนชั้นล่าง แต่ผมนอนชั้นบนนะ แต่ตอนจองไม่รู้ คิดว่าถ้าเกิดตอนนี้มีประสบการณ์ละ เนี่ย เมื่อผมมานอนนอนข้างบนนะ คิดว่าครั้งหน้าถ้ามีประสบการณ์ละ ข้างล่างดีกว่า แต่เดาว่าข้างล่างราคาน่าจะ สูงกว่าที่ ข้างข้างบนนะ นี่ส่วนของห้องน้ำ ส่วนของห้องน้ำ เขา เขารีโนเวทใหม่ อืมให้ดูเอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำพูดผิดสระว่ายน้ำ ส่วนของสระว่ายน้ำเขารีโนเวทใหม่ นี่ เป็นไง แต่ ก็ไม่ได้เตรียมชุดว่ายน้ำอะไรมานะ ฝั่งนั้นก็จะเป็น ทะเลบางสะพานอันนั้นไม่รู้เป็นอะไรนะ อาจจะเป็นร้านอาหารเก่าครับ นี่ อันนี้อาจจะเป็นห้องอีกห้องนึงนะ นี่ ดูโอเคเลยนะ เฮ้ย นอนตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ ตอนนี้ ประมาณ เอ่อหกโมง หกโมงครึ่งครับโอ้โห ไม่ได้ เขาเรียกอะไรอะ ไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกนะแต่ก็ตื่นตื่นเช้าพอสมควรเลยแหละ สภาพภายในห้องนี้ก็โครงสร้างมันก็ นานละ แต่ก็ถือว่าสะอาดนะ แล้วก็การออกแบบอะไรมันก็เป็นโครงสร้างที่มันทำมานานละ แต่ส่วนของ ไอ้พวกที่เขารีโนเวทใหม่ๆนี่ยอมรับเลยโอ้โหสวย โดยรวมแล้วก็ประทับใจนะครับชอบเลยโอเคเลย ส่วนม้ากับเอิญนี่ ประทับใจ ม้ากับเอิญยังนอนอยู่เลย เดี๋ยวอีกสักพักก็คงตื่นมาตอนนี้เอิญกับม้าตื่นละ เดี๋ยวเราไปกินอาหารเช้ากัน <laughs> เฮีย เฮียไปดูมาละ
เดี๋ยวมาไปด้วยมา จะไปเท
อาหาร
ฝากเอ็กถือหน่อยนะ
อาหารเช้า
ไป
เรื่องกระบอกน้ำก่อน
เอาไอ้กระป๋องกาแฟเทใส่
นี่เดี๋ยวพาไปดูอาหารเช้า นี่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  นี่เป็นข้าวต้มอะไรก็ไม่รู้ ปึ๊บ น่าจะเป็นข้าวต้มไก่ อ่าข้าวต้มไก่หรือหมูอะครับ
ไก่
อ๋อโอเคสลัดไข่ดาว อืม เราเข้ามานั่งกินในนี้ ดูนะครับที่ต่างนี่ข้าวต้มนี่ของม้า มีสลัด แต่เมื่อกี้ยังหาน้ำสลัดไม่เจอ ข้าวต้ม ขนมปังอืม นี่บรรยากาศในร้านกาแฟที่บอก แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปสั่งกาแฟ
เอามีดมาหั่นด้วย ไส้กรอก เอ้ยไข่ดาว ไม่ใส่พริกไทยใส่ซอสแล้วป่ะ
ไม่ค่ะ
มาใส่พริกไทยด้วยใส่ซอส มีทิชชู่
เอฟซีสั่งอเมริกาโน่ให้มาเดี๋ยวค่อยจ่ายเงินเขาบอกได้
อืม
ข้าวต้มผักชีสจุกๆ
อืม ยังไม่ได้ดูรายการที่ขอเขามา อยากรู้ก็ขอรายการดูเลยว่าเท่าไหร่ แล้วพอเรียกมาพูดทีหลังว่าเก้าอย่างเออว่ะใช่เก้าอย่าง <laughs> สุดยอด
เป็นไงครับนอนที่นี่
Good morning <laughs>
โอ้โหภาษาอังกฤษมาแล้ว
เออที่นอนก็สบายนอนสบายเลยตื่นตั้งหกโมงสี่สิบเอ็ด
อื
<laughs> สายโดเลย
ม เมื่อคืนนอนเป็นไง
นอนดีที่นอนถูกใจ
อืม
เดี๋ยวจะไปรีวิวโรงแรมนี้ว่าถูกใจมากเลย
อืมชอบดูหน้าตาก็บอก
<laughs> แล้วตื่นมาก็กินเบรกฟาสต์
ตื่น ตื่นสายเลยวันนี้ฮะ
ตื่นสาย
อืม
นอนสายโดเลย
สั่งกาแฟพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกินอาหารเสริมก่อนแล้วค่อยไปกิน
ตอนนี้ อ๋อตอนนี้กินเลยนี่ก่อนอาหารเช้า
อืมใช้มือเลยเหรอ
ให้มือ
สัญญาณที่บอกว่าชอบมาก
เออมือล้างสะอาดแล้ว
เอ๊ะเพิ่งเห็นเอิ้นกับม้าใส่เสื้อสีเดียวกัน
เออว่ะเอ
อ
อสีฟ้าวันนี้วันศุกร์ไงสีฟ้า
ื มฟ้าเหมือนกัน ตอนนี้